เมื่อวานนี้ เป็นวันวิสาขะใช่ไหม เป็นวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ นี่พวกเราก็คงจะรู้กันแค่ตรัสรู้อริยสัจ อริยสัจมันมีความสำคัญยังไง อริยสัจก็คือ เป็นความจริงเกี่ยวกับสัตว์โลกต่างๆท่านเอง ก็คือ มีทุกข์ แล้วก็ดับทุกข์ เป็นวิชา ดับทุกข์ แต่จริงสมัยก่อนนี้ถ้าเราศึกษา โบราณ ทุกคนก็จะหาว่าทำไมมนุษย์มันจึงจะเป็นอมตะ ใช่ไหม ก็ค้นคว้ากันมาด้วยวิธีการอย่างนั้นอย่างนี้มา แต่ก็ไม่มีใครค้นพบ ก็มีพระเจ้าเนี่ยค้นพบ เป็นวิชาอมตะ เป็นวิชาที่ประเสริฐที่สุดที่มนุษย์คิดได้ ยังไม่มีใครคิดได้ดีกว่านี้ ที่จะทำให้มนุษย์มีความสุข คือมนุษย์จริงๆแล้วมันทุกข์ เพราะถูกจากการเกิด แก่เจ็บตายเพราะเกิดมันต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายพลัดพรากจากการความไม่สมหวัง จะตามมาเป็นขบวน ถ้ามันไม่เกิดมันก็ไม่มีแก่ไม่เจ็บไม่ตายที่มันไม่เกิด ทำยังไงมันจึงจะไม่เกิด พระเจ้าท่านรู้ว่าไอ้ตัวที่พาไปเกิดก็คืออวิชชา อวิชชาที่มันพาให้มาเกิดความอยากเกิดความยึดมั่นถือมั่นเกิดทิฏฐิเกิดมานะ นี่แหละมันจะพาให้ สัตว์โลกไปเวียนว่ายตายเกิดเกิดไปในนั่นเกิดไปในนี่ตามแต่กรรมที่จะมาทำ เพราะนั้นท่านรู้เหตุ เพราะนั้นก็เลยสร้างวิชาขึ้นมาวิชานี้ก็เรียกวิชาอมตะธรรม ก็คือมรรคองค์แปดหรือที่ย่อเป็นกสิณสมาธิปัญญา ก็เรียกไตรสิกขา เพราะนั้นการศึกษาต้องยึดอันนี้เป็นหลัก วิชาอาชีพทางไรแหละมันก็จะเป็นรอง แต่นี้ส่วนใหญ่แล้วเราเอาวิชาชีพเป็นหลักเวลาร่ำเรียนอะไรๆก็เอาวิชาชีพเป็นหลักมันก็เลยไม่รู้จะวิชาที่จะ ดับทุกข์ตัวเองเวลาตัวเองมีทุกข์ มีทุกข์มันต้องหาเหตุมันเพราะอะไร แล้วทางดับทุกข์มันมีพระเจ้าให้ไว้หมดแล้ว ใช่ไหม เพราะนั้นถ้าใครดำเนินตามอันนี้หรือการจัดการศึกษาอะไรก็ตามหรือการฝึกอบรมก็ตาม ก็ต้องฝึกอบรมคนเหมือนกัน ใช่ไหมคนเราเนี่ยมันพระเจ้าบอกมันต้องฝึกตลอดหยุดไม่ได้เพราะกิเลสมันทำงานตลอด ใช่ไหม พอทำความดีก็ไปยึดความดีอีกกิเลสอีกเหมือนกัน ก็ไม่ใช่ว่าความดีมันต้องมายึด ใช่ไหมแต่ต้องทำความดีแต่ไม่ยึด ถ้ายึดเราจะพาเราไปแย่อีกใช่ไหม ทั้งหลายแหละเพราะนั้นก็ต้องเข้าใจเพราะนั้นต้องเรียนรู้ต้องฝึกต้องหัดหยุดไม่ได้ พระเจ้าบอกถ้าหยุดเมื่อไหร่ก็เป็นผู้ประมาท ผู้ประมาทเพราะว่าอะไรกิเลสมันทำงานตลอด พาให้เราหลงผิดตลอด เราเมื่อหลงผิดเราก็ทำผิดใช่ไหมล่ะ ถ้าทำผิดเพราะนั้นเราก็ต้องฝึกจะให้มีสติ ฝึกสติพุทโธพุทโธหรือลมหายใจอะไรก็ตามแต่อะไร อะไรที่ทำให้มีสติถ้ามีสติดีใช่ไหม เด็กอย่างเด็กๆมีสติไปเรียนหนังสือมันก็ดี IQ มันก็สูงขึ้นงานวิจัยเขาทำไว้หมดแล้วเดี๋ยวนี้ฝรั่งก็ทำไว้หมดแล้ว ว่าผลของการฝึกจิตฝึกใจมันมีอะไรบ้างได้มาต้อง150เรื่องไอ้นั้นยังไม่เน้นเรื่องปัญญาด้วยซ้ำแต่พุทธศาสนาเราจะเน้นเรื่องปัญญาเพราะปัญญาเป็นตัวขจัดกิเลส ไอ้ศีลสมาธิเนี่ยเป็นตัวหยุดแค่นั้นเองยังไม่ทำลาย ปัญญาเนี่ยจึงจะทำลายกิเลสได้ แต่ว่าการสร้างปัญญามันก็ต้องอาศัยศีลสมาธิ บางทีเดี๋ยวนี้ก็มีอาการว่าเอาแต่ปัญญาอย่างเดียวศีลไม่เอาสมาธิไม่ได้พระเจ้ามันว่าไงรู้เปล่า ปัญญาโดยปราศจากศีลเนี่ยมันเป็นมิจฉาปัญญาไม่ใช่ปัญญาที่จะแก้ทุกข์ ปัญญาเพื่อจะไปโลภคือปัญญาแบบโลกโลกนั่นเองเพื่อไปโลภไปโกรธไปหลงเหมือนเดิม ปัญญาที่จะแก้ทุกข์นั้น จะต้องมีศีล สมาธิเป็นพื้น เป็นพื้น เนี่ยผู้เจ้าท่านพบเรื่องปัญญา สมัยก่อนนี้เราก็ยึดตัวยึดตน เขาเรียกอัตตา บอกไม่มีหรอกเรามาพวกเราไม่มีตัวตน มีไหมล่ะ บอกเนี่ยเป็นผู้ชายใช่ไหมไอ้ตัวไหนมันบอกเป็นผู้ชายรวมๆแล้วบอกผู้ชายจะไปดูส่วนย่อยตัวไหนเป็นผู้ชายไม่มี ใช่ไหม ไปจี้ส่วนไหนที่ตัวนี้เอาแขนแขนก็ไม่ใช่อีกมันคืออะไรอ่ะ มันก็คือธาตุต่างๆมาประกอบกัน ใช่ไหม ถึงเวลามันก็แตกสลายไป เหมือนว่าเราเนี่ยเราไปยึดมั่นถือมั่นพระเจ้าบอกไม่มีเราไม่มีตัวตนถ้ามีตัวตน เราต้องบังคับได้สิเฮ้ยอย่าแก่สิอย่าเจ็บสิอย่าตายสิบังคับมันได้ไหมนะบังคับไม่ได้แสดงว่าเรามันไม่จะเป็น อัตตามันเป็นอนัตตา มันไม่มีตัวตน เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านค้นพบสอง อันเนี้ย พอไม่มีตัวตน ไม่มีตัวตน ส่วนใหญ่แล้ว เรามักจะยึด ตัวยึดตนพอยึดตัวยึดตนมันก็เลยจะพัฒนาตน อะไรมารวมมาแล้วก็ความโลภก็ตามมาอะไรมาก็เลยทรัพยากรของโลกพังหมดกันเนี่ยเพราะความไม่เข้าใจชีวิต ชีวิตมันอยู่ชั่วคราว มันอยู่ชั่วคราวใช่ไหมล่ะ ถึงเวลาก็แตกดับไปอะไรที่มันอยู่ถาวรกับเราก็คือจิต ใช่ไหม จิตมันมายังไงทางวิทยาศาสตร์ยังไม่รู้จักเลย เคยถามพวกเรียนหมอ ถามว่าเชื้อของ ไอ้ ไข่ของผู้หญิงกับเชื้อของผู้ชายผสมกัน แล้วก็เกิดเลยใช่ไหม ทางวิทยาศาสตร์ <laughs> ว่างั้นได้มีความรู้แค่นั้น ใช่ไหม พุทธเจ้าบอกมันต้องมีสามอย่างประกอบกันมันจึงจะเกิด ใช่ไหมต้องช่วงที่ผู้หญิงตกไข่ เชื้อของผู้ชายจึงผสมได้ เรายังไม่เกิดอีก ถ้าจิต ของผู้สัตว์โลกไม่มาครองก็ไม่พัฒนาอีก ความรู้อย่างนี้ทางวิทยาศาสตร์ยังเข้าไม่ถึงเลย เพราะนั้นเราไปอาศัยวิทยาศาสตร์คนเรียนวิทยาศาสตร์ก็อาศัยวิทยาศาสตร์ ว่านี่ดีกว่า พระเจ้าท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ค้นพบอะไรต่างๆมาเยอะแยะแต่ท่านเห็นว่ามันไอ้วิชาวัตถุ มันมีความจำเป็นน้อยเรียนรู้ต่อน้อย แต่ไอ้ตัวของเราจริงก็คือจิตของเราเรียนรู้มันให้เยอะ เพราะไอ้ตัวสุขทุกข์มันอยู่ที่จิต ใช่ป่ะตอนนี้เราไม่เรียนรู้มันมันก็เลยนั่นแหละสุขสุขทุกข์ทุกข์ส่วนใหญ่จะทุกข์ ไอ้นี่เป็นมนุษย์เนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ที่ประเสริฐนะเป็นสัตว์ที่พิเศษมันสามารถที่พัฒนาได้เกิดเป็นสัตว์อย่างอื่นเนี่ยมันพัฒนาไม่ได้ ใช่ไหม ถ้าสูงกว่าเรานี่เขามีสุขทางกายแต่ทุกข์ทางใจเพราะอยากจะดีกว่านี้มันก็ดีไม่ได้ ไอ้ข้างล่างเนี่ยมีทั้งมันทั้งทุกข์ทางใจทั้งกายทั้งใจเลย ต่ำกว่าเรา เพราะนั้นเราเป็นสัตว์พิเศษแล้วเป็นสัตว์ที่ ฝึกได้แล้วก็ทำอะไรได้ต่อเอง อย่างสัตว์เดรัจฉานเนี่ยเราฝึกหมาเนี่ยมันก็ฝึกได้ทำได้ที่เราฝึก แต่มนุษย์จะฝึกอย่างนี้ปั๊บมันพลิกแพลงอะไรได้หมดทำนองเดียวกันไม่ฝึกมันมันก็ทำชั่วได้มากกว่าสัตว์โลกอย่างอื่น อันนี้เราไม่ฝึกไม่ฝึกมันก็ กิเลสมันก็พาไปทำความชั่ว มาเลยส่วนใหญ่ผู้เจ้าบอกว่าเวลาตายโอกาสที่จะเป็น เวลามนุษย์ตายโอกาสที่ทรงเป็นมนุษย์เท่ากับเขาโค ต่ำกว่ามนุษย์เท่ากับขนโค ก็คิดดูว่าถ้าต่ำกว่ามนุษย์มันจะทุกข์ไหม เราเกิดเป็นมนุษย์อย่างนี้ก็ลองว่าทุกข์สุขทุกข์ทุกข์ใช่ไหม บางคนก็บอกว่าทุกข์เยอะบางคนก็ ทุกข์น้อยก็ตามแต่กรรมที่เราสร้างมา ใช่ไหมกรรมก็ติดตัวมากรรมเป็นทายาททั้งหลายแหละ เพราะนั้นเรื่องกรรมก็เป็นเรื่องใหญ่ของทางพุทธศาสนา กรรมที่ร้ายแรงที่สุดก็คือมโนกรรม เพราะวจีกรรมกายกรรมมันไปก็ไปจากมโนกรรมถ้าหยุดมโนกรรมได้มันก็หยุดวจีกรรมกายกรรมได้เพราะนั้นการหยุดทำไงก็ต้องให้มีสติ ที่ครูบาอาจารย์บอกให้พุทโธพุทโธไปเนี่ยหรือจับลมหายใจดูลมหายใจแต่พุทโธมันง่ายกว่า พุทโธพุทโธไปตื่นนอนมากับพุทโธพุทโธพุทโธไปละให้จิตมัน มันอยู่กับพุทโธ เพราะอะไรถ้าเราไม่อยู่มันไม่อยู่พุทโธมันก็ไปคิดแล้วคิดใครใครเป็นตัวบงการให้คิดอ่ะ บงการให้จิตคิดก็คืออวิชชา มันก็บงการให้จิตคิดเพราะนั้นเราก็ต้องตัดไม่ให้อวิชชาทำงาน ทั้งหลายแหละเพราะนั้นต้องเข้าใจเรื่องของจิต เพราะนั้นการศึกษาเราไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลยสนใจแต่เรื่องอาชีพนั่นแหละคนมันจะเลยทุกข์กันทั้งโลก ถ้าการศึกษามันถูกเนี่ยมนุษย์เราจะต้องมีความสุขสังคมต้องดีสิ่งแวดล้อมต้องดีอันนี้เละทั้งสามอันแสดงว่าการศึกษามันไม่ถูก เพราะนั้นก็ พระเจ้าท่านให้การศึกษาที่ถูกแล้วเราไม่เอากัน เรามองพุทธศาสนาเหมือนศาสนาอื่นมันไม่ใช่ศาสนาพุทธเป็นศาสนาของการศึกษา เป็นศาสนาของจริยธรรมเป็นศาสนาที่พัฒนามนุษย์ ที่เขาเรียกภาวนาทำให้มันเจริญขึ้น ดีขึ้น ทั้งการศึกษาเขาว่าคือทำให้อะไรชีวิตเจริญงอกงามขึ้น แต่เขาไม่เป็นทำไม่เป็น บางทีเขาพูดว่าจะต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อย่างเขาบอกว่าเนี่ยต้องให้คนมี ให้มีอะไร ฝึกคนให้มีสติให้มีเขาเรียก critical thinking ให้มีความคิด พิจารณาทำยังไงมันจึงจะ ไอ้วิจักวิธีพิจารณาทำยังไง พระเจ้าสอนพิจารณาก็คือเนี่ยลองดูเราพิจารณากายเรากายเรามันคืออะไร ลองลอกหนังไปดิลอกหนังลอกไปเรื่อยๆกายมันคืออะไร นั่นแหละแล้วมันจะเข้าใจอะไร โลกตามความเป็นจริง ไอ้ความโลภโกรธหลงมันก็จะลดลงไอ้นี่เราไม่เข้าใจ เราจึงเห็นไอ้นู่นสวยไอ้นี่สวยงามก็เลยจะทำไงให้มันนั่น มันก็เลยทุกข์สิใช่ไหม เพราะฉะนั้นความทุกข์เราสามารถที่จะนั่นได้ทำได้ อันนั้นพระเจ้าท่านให้วิชาที่ประเสริฐแล้วไม่มีใคร ที่คิดได้ พระเจ้ากว่าจะคิดได้จะทำได้เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่กี่อสงไขย ลองศึกษาดูดิว่าพระเจ้าเนี่ยกว่าถ้าจะมาเป็นพระเจ้าได้แล้วพระเจ้าไม่ได้มีมาตลอดนะ นานจะมีมาสักทีหนึ่งแต่นี้ถ้าเราเกิดช่วงที่ไม่มีพระพุทธเจ้าเราก็ได้ความคิดความเห็นหรือความรู้ที่ผิดๆมันก็พาเราลงต่ำ ใช่ไหม อันนี้พวกเราเนี่ยโชคดีที่ตอนนี้ยังมีคำสอนพระพุทธเจ้าอยู่แม้จะไม่มีพระพุทธเจ้ายังมีคำสอนอยู่ยังมีครูบาอาจารย์ที่ฝึกอะไรได้ ก็เหมือนกับสมัยพุทธกาล นะ พอดีพวกเรานี่โชคดีอยู่ทางอีสานเนี่ยอาจารย์มั่น เนี่ยอาจารย์เสา เนี่ยเป็นผู้ พิสูจน์ว่า ไอ้ หมดทุกข์ก็คือเป็นพระอรหันต์เนี่ยมันยังมีอยู่ สมัยก่อนไม่มีใครเชื่อ อาตมาเคยอยู่วัดมา พระก็บอกว่าโอ้ยตัวนี้มัน อะไรเขาบอกว่ามีอะไรพระพุทธเจ้าว่าพันอันนี้เป็นพันปีที่สามนะพันปีที่หนึ่งจึงจะมีพระอรหันต์พันปีที่สอง จะมีพระนาคามีอันนี้เป็นพันปีที่สามได้แค่พระสกทาคามี ก็คือพระอริยะระดับสองระดับหนึ่งพระโสดาบัน พระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอริยเจ้า พระผู้ประเสริฐ อย่างพวกเรานี่ถือว่าเป็นปุถุชนใช่ไหมถ้าเรียนรู้หน่อยฝึกอะไรหน่อยมันหน่อยก็จะเป็นทำดีหน่อยก็จะเป็นกัลยาณชน อันนี้ถ้าทำไม่ดีขึ้นไปนี่ใช้ วิชาของพุทธเจ้าคือไตรสิกขามาฝึกมันก็จะเป็นอริยชนอารยชน ซึ่งก็เข้าเขาเรียกเป็น พระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีเป็นพระอรหันต์พระอรหันต์ก็คือจุดสุดแล้วไม่ต้องมาเวียนว่ายแต่เกิดแต่ทุกข์อีก ก็เป็นอมตะ ซึ่งสมัยก่อนเขาก็หาวิชาที่เป็นอมตะกัน ใช่ไหม ถ้าใครเรียนวิทยาศาสตร์ก็บอกสมัยก่อนเนี่ยก็ไปหาอะไรมา ทำมัมมี่ไหมเพื่อจะไปหาอะไรแล้วก็จะเอามาทำให้มัมมี่มันฟื้นขึ้นมาให้เป็นมนุษย์อีกอะไรเงี้ยมนุษย์อมตะไม่ได้ สัตว์โลกทั้งหลายนี่31ภพภูมิที่เวียนว่ายแต่เกิดเนี่ย มันไม่เป็นอมตะเพราะมันยังมีกิเลสอยู่ พอมีกิเลสมันก็เลยพาไปเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ถ้ากิเลสหมดปั๊บความเป็นอมตะก็จะตามมา อีกทีนะวิชาที่ทำให้อมตะก็วิชาเนี่ย ของพระพุทธเจ้าเราเนี่ยแหละคือ ที่ว่าอริยสัจนี่แหละหรือถ้าย่อๆมันก็คือวิชาดับทุกข์นี่แหละ ก็คือมรรคองค์แปดคือไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาไตรสิกขาก็คือการศึกษาสามอันก็ศึกษาเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญา ให้มันได้สมบูรณ์ถ้าสมบูรณ์ก็จบถ้าไม่สมบูรณ์มันก็ยัง เวียนว่ายตายเกิดอยู่แต่มันเกิดดีขึ้นเพราะเราอยู่ในอะไรทางเดินที่ประเสริฐเขาเรียกอริยมรรค ใช่ไหม มรรคองแปดเขาเรียกอริยมรรคก็คือทางเดินที่ประเสริฐมรรคมันคาก็แปลว่าทางเดิน หรือจริยธรรมก็คือทางจรก็เหมือนกัน กับทางที่ประเสริฐ ใช่ไหมไม่ใช่เดินเดินไปเห็นไอ้นี่สวยกูก็แวะไป ใช่ป่ะ แวะไปเพลินไปเลยไม่ถึงจุดมุ่งหมายแค่จุดมุ่งหมายมันอยู่ที่นู่นแหละแต่เดินเดินไปเห็นไอ้นี่สวยงามดีกูก็แวะ ไปใช่ไหมเหมือนเราเนี่ยเวลา ประพฤติปฏิบัติธรรมจะอะไรไปปั๊บเห็นไอ้นี่โอ้ยมันถูกกิเลสเราก็เลยไปก็เลยเพลินกับสิ่งนี้ไป ก็เลยไม่ถึงจบ นะ เพราะนั้นเราเกิดมาก็เพื่อนี้เกิดมาเพื่อพัฒนาชีวิต ไม่ใช่ ปล่อย ยิ่งแก่ยิ่งต้องทำเพราะเดี๋ยวไปไหนไม่ได้จะรู้สึกว่าโอ้ยมันมีแต่ทุกข์นี่หว่าตอนนี้ยังไม่เห็นทุกข์หรอก แต่ในพระเจ้าท่านให้นั่งลองนั่งเฉยๆทั้งวันสิ ทุกข์ไหมล่ะ ทุกข์จะตาย ต้องนั่งให้จนไม่เกิดทุกข์แหละแต่แสดงว่าใช้ได้ ถ้ายังทุกข์อยู่ก็แสดงว่า ยังไม่ใช่ ใช่ไหม เพราะนั้นต้องนึกถึงว่าเมื่อเราแก่เราไปไหนไม่ได้หรือเจ็บป่วยมันจะทุกข์ขนาดไหนมันร้อนเป็นไฟ ถ้าใจมันไม่ดีเนี่ย ใช่ไหมมันก็ทำเพราะกายมันปั๊บใจมันไปยึดกาย ใช่ไหมเพราะเราไม่เข้าใจกายเพราะกายถึงเวลามันก็ต้องเจ็บต้องป่วยต้องแตกสลายแล้วเราไปยึดมัน จะไม่ให้มันเจ็บ บังคับมันได้ไหมล่ะ ใช่ไหม จะไม่ให้มันทุกข์บังคับมันไม่ได้แต่ใจเราเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันกายให้กายมันทุกข์แต่กายอย่าใจอย่าทุกข์แต่เราเห็นว่ากายนี้เป็นของเรามันก็เลยทุกข์มันก็เลยทุกข์สองชั้น แต่ถ้าเราฝึกจิตฝึกใจปั๊บไม่ไปเรื่องของกายไปไอ้ความจิตเราเนี่ยมันก็จะเหมือนยารักษามันก็ทำให้กายเนี่ย เบาบางลง ความทุกข์เบาบางลง เพราะนั้นเราก็ยิ่งต้องทำยิ่งอายุมากบางคนปลดเกษียณแล้วไปทำมาวันก่อนนี้ มา บอกเราถามปลดเกษียณไปทำอะไรก็ไปทำนู่นทำนี่บอกยังไม่พออีกเหรอ มีแต่ภาวนานกินแล้วยังไม่พออีกเหรอ นะ แทนที่จะนั่นไปเพราะเดี๋ยวไปไหนไม่ได้มันก็จะทุกข์มากแล้วก็ไม่เข้าใจมันก็ใจมันก็ร้อนเกิดตายไปตอนนั้นมันก็ลงต่ำเลย พบหน้าก็ไม่ได้เรื่องอีก ใช่ไหมล่ะ อันนี้ไม่เข้าใจทางเดินของชีวิต เพราะระบบการศึกษาเราเนี่ยมันไม่ เอาเพราะเราไปเอา แนวคิดแบบตะวันตกมาตะวันตกไม่รู้จักเรื่องจิตที่ความสำคัญของชีวิตของสัตว์โลก ตัวสำคัญที่สุดก็คือจิต ใช่ไหม เราสนใจแต่เรื่องกาย มันก็เลยวัตถุเลยต่างๆทรัพยากรของโลกก็เลยพังเพราะเนี่ยเพราะความเข้าใจผิด ชีวิต นี่แหละ ก็เหมือนพวกเรานี่ก็เหมือนกัน ก็ไปตามเขาเนี่ย เมื่อก่อนนี่โอ้โห ประเทศไทยมีป่าประมาณ 70-80% ตอนสมัยเรามาทำงานอุดรบ่อยๆแถวนี้เป็นป่าทั้งนั้น ตอนนี้มันเหลืออะไรเหลือแต่ความแห้งแล้ง มันจะแห้งแล้งไปเรื่อยถ้าทำไม่ถูกเนี่ย ไม่รักษาธรรมชาติไว้ ไม่ปลูกไม้ปลูกต้นไม้อะไรไป ทำอะไรที่มันจะทำให้แห้งแล้งอเมริกาเป็นตัวอย่างอยู่แล้ว ไม่ศึกษาบ้าง อเมริกามีพื้นที่ตั้งเยอะแยะเป็นทะเลทรายเท่าไหร่ ใช่ไหม แล้วพวกเราก็ชอบไป ชอบไปสนใจนั้นไปสนใจแต่พวกไปเรียนหนังสือก็ไปเห็นแต่มหาลัยมหาลัยมันสวยงามเหมือนมหาลัยเมืองไทยก็เหมือนกันแหละ ก็เห็นสวยงามแต่นอกมหาลัยมันดูไม่ได้เหมือนกัน ไม่ไปเห็นเองใช่ไหมไปดูสลงสลัมเขาบ้างสิ แล้วจะรู้ว่าเป็นยังไง เราจะไปติดแต่เรื่องวัตถุเราไม่เข้าใจ มันก็เลยพาให้ทุกข์กันหมดโดยเฉพาะที่มีหน้าที่ จัดการศึกษาเนี่ยมันก็ต้องเรียนรู้ อะไรให้เข้าใจมาก จริงๆมันก็เห็นอยู่ว่าการศึกษาเรา มันตอบโจทย์หรือเปล่า ทำให้มนุษย์มันดีขึ้นหรือเปล่ามันไม่ดีขึ้น มีแต่แย่ลงแย่ลงนี้แสดงว่า เราจัดการศึกษามันไม่ถูก นั่นก็ต้องเปลี่ยน ต้องอะไรบางอย่างไม่ใช่ไม่ดีมีดีบางอย่างแต่ว่ามันก็ยังไม่ดีไม่พอ ไม่ใช่ไม่ดีไม่ได้ดีเลยมันก็ดีบางส่วน ส่วนที่จะทำมาหากินเนี่ยดีแต่ส่วนที่จะครองใจเราให้มัน ให้ไม่ทุกข์เนี่ยยังไม่ได้เรื่อง เพราะนั้นเราก็ต้องหันมาหาความรู้ที่พระเจ้าท่านให้ไว้ แล้วก็เอาวิชาที่ ไอ้ข้างนอกเนี่ยเอามาเป็นตัวประกอบไอ้นี่เราเอามาเป็นหลักเลย คนแล้วก็จะแสวงหากันหมด อยากจะทำงานทำอะไรเพราะได้งานที่ดีๆมันมีเยอะแยะ อยากจะทำงานไอ้นี้อย่างนี้ก็แย่งกันอะไรกันต่างๆงานอะไรก็ทำได้ ถ้าเราเข้าใจชีวิต เพราะว่ามีงานไปเพื่ออะไรเพื่อมาเลี้ยงกายเฉยๆแล้วกายมันก็เลี้ยงก็ไม่เลี้ยงมันพัฒนายังไงมันก็ไม่ได้ดีขึ้นหรอกเดี๋ยวมันก็แก่เดี๋ยวมันก็เจ็บมันก็ตายเลี้ยงมันพอประมาณ ถ้าเข้าใจเลี้ยงพอประมาณแล้วเราเรื่องอะไรจะไปต้องไปทำอะไรมา งานที่เราจะต้องทำก็คืองานฝึกจิตฝึกใจ เพื่อเราจะเตรียมภพใหม่ยิ่งแก่มาก็เราต้องเจอภพใหม่อยู่แล้ว อันนี้จะได้ภพที่ดีก็ต้องเราก็ต้องจิตใจเราต้องดี รับพร ยะถาวริวหาปูลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติละโสยะถา ติโย วิวัจจันตุสัพพะโล โค วินัสตุมาเตภวัตวันตารายโย สุขี ทิ คายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุโดภรโดทีโร วันโดปฏิภาณโน สุขัสดาสเมธาวีสุขังโสอติอาจติ อายุงดัตวาบรังวันนังสุขันจะปฏิภาณโด เดคายุยาสวะโหติ ยัตถายัตถุปปัสสติติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิภวันตุเต